การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในอาชีพช่างศิลป์และหัตถกรรม อาชีพช่างศิลป์หมายถึง งานหรือสิ่งที่ทำโดยผู้ชำนาญในการฝีมือ งานช่างศิลป์เป็นงานที่อาศัยสติปัญญาและฝีมือที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก จึงเกิดผลงานอันวิจิตรและอัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็น อาชีพหัตถกรรมหมายถึง การประกอบอาชีพที่เกี่ยวกับงานช่าง โดยใช้มือในการผลิตชิ้นงานเป็นส่วนใหญ่ เช่น การจักสาน แกะสลัก ทอผ้าด้วยมือ ทอเสื่อ เป็นต้น อาชีพดังกล่าว มีปัญหาสุขภาพอันเกิดจากผลกระทบของการจัดสภาพแวดล้อมที่ทำงาน และท่าทางอิริยาบถ การทำงานที่ไม่เหมาะสม ประกอบกับท่าทางการทำงานและสภาพการทำงานที่ก้มขึ้นก้มลงเป็นประจำ จนให้กล้ามเนื้อบริเวณหลังและคอทำงานมากเกินไป จนเกิดความเมื่อยล้า และอาจนำมาซึ่งอุบัติเหตุจากการทำงานในที่สุด วิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับกลุ่มอาชีพช่างศิลป์และหัตถกรรม ก่อนการออกกำลังกายควรอบอุ่นร่างกายประมาณ 5-10 นาที แล้วจึงเริ่มออกกำลังกายตามความชอบวันละ 30 นาทีทุกวัน ความหนักระดับปานกลาง และชนิดการออกกำลังกายควรเป็นชนิดแอโรบิก เช่น การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรง เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีโอกาส เป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดและประหยัดที่สุด การวิ่งเหยาะเป็นการออกกำลังกายที่ให้ผลดีต่อปอดและหัวใจ สะดวกและง่ายเหมือนการเดิน ทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีโอกาส หรือเป็นการวิ่งอยู่กับที่บนลู่วิ่ง ก็สามารถออกกำลังกายได้อย่างเพลิดเพลินและปลอดภัย ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เหมาะสมกับกลุ่มอาชีพหัตถศิลป์และหัตถกรรม ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้างและบ่า วิธีปฏิบัติ ยืน ลำตัวตั้งตรง เอียงศีรษะลงทางด้านขวา จนรู้สึกตึงบริเวณต้นคอและบ่าข้างซ้าย หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที และสลับไปปฏิบัติอีกข้างหนึ่ง ท่าหันศีรษะ วิธีปฏิบัติ ยืนลำตัวตรง หันหน้า บิดคอไปทางขวาอย่างช้าๆ จนรู้สึกตึง ค้างไว้ 10 วินาทีแล้วเปลี่ยนข้าง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนบน วิธีปฏิบัติ ยืน ลำตัวตั้งตรง ผสานมือทั้งสองไว้บริเวณอก พลิกฝ่ามือไปด้านหน้า แขนเหยียดตรง คูหลังเล็กน้อยจนรู้สึกตึงบริเวณสะบัก หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที ท่ายืดเหยียดลำตัวด้านข้าง วิธีปฏิบัติ ยกแขนตรงขึ้นเหนือศีรษะ เอียงตัวไปข้างหน้า ไม่ก้มหรือแอ่นหลัง ค้างไว้ 10 วินาทีแล้วเปลี่ยนข้าง ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและน่อง วิธีปฏิบัติ ยืน ลำตัวตั้งตรง เลื่อนตัวมาทางด้านหน้าเล็กน้อย เหยียดขาตรงไปข้างหน้า ตั้งปลายเท้าชี้ขึ้น มือทั้งสองข้างวางที่ต้นขา หยุดนิ่งค้างไว้ณจุดที่รู้สึกตึง 10-30 วินาที และสลับไปปฏิบัติอีกข้างหนึ่ง หลังจากออกกำลังกายแล้ว ควรคลายอุ่นร่างกาย โดยการทำกายบริหารแบบเดียวกับอบอุ่นร่างกายนาน 5-10 นาที ประโยชน์ของการออกกำลังกาย หากสามารถออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอได้ครบทั้ง 3 รูปแบบที่แนะนำให้ ได้แก่ การออกกำลังกายแบบแอโรบิก การเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และการยืดเหยียดร่างกาย จะทำให้ 1. ปอดและหัวใจแข็งแรง เวลาทำงานจะไม่เหนื่อยง่าย 2. การบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องและลำตัว ช่วยป้องกันอาการปวดหลัง และช่วยให้ลุกขึ้นลงจากเก้าอี้สะดวกง่ายขึ้น 3. การบริหารกล้ามเนื้อหลัง หัวไหล่และต้นแขน ช่วยให้กล้ามเนื้อที่ใช้งานเป็นประจำทุกส่วนกระชับ แข็งแรง สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกล้ามเนื้อไม่อ่อนล้าง่าย 4. การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยให้ข้อต่อต่างๆ ยืดหยุ่นแข็งแรง การเคลื่อนไหวของร่างกายคล่องแคล่ว ว่องไว และการทรงตัวดีไม่ล้มง่าย 5. การออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ ช่วยให้จิตใจแจ่มใสเบิกบาน มองโลกในแง่ดี กองออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย